สอนสมัครสมาชิกในเซิร์ฟ GTA Morgan City ใน PC 2.0 นะครับ ถ้าทุกคนเข้ามาถึงหน้าต่างนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรากดมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป จากนั้นเราจะพบว่ามันจะมี 3 ช่องนะครับ ชื่อในเกม รหัสผ่าน แล้วก็โค้ดลงทะเบียน เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งชื่อก่อนเลยครับ ถ้าใครตั้งชื่อเป็นก็สามารถให้ระบบตั้งให้นะครับ ก็คือก็ให้ทุกคนมากดที่ลูกเต๋าตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการสุ่มชื่อให้ครับ ถ้าใครไม่ชอบชื่อนี้ก็กดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่แบบนี้เลย กดสุ่มไป หรือว่าถ้าเราอยากตั้งชื่อเองนะครับ ก็สามารถตั้งได้ ส่วนวิธีการตั้งชื่อเองตั้งยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ยกตัวอย่างครับ ผมจะตั้งชื่อเองนะครับ มอร์แกนละกัน ขีดแล้วมีขีดด้วยนะ ขีดตรงกลางแล้วก็ City City ซาซาแล้วกัน อันนี้คือชื่อที่ผมตั้งเองนะครับ ทุกคนสังเกตว่านะครับ วิธีการตั้งชื่อเนี่ย ทุกคนสังเกตตรงชื่อตัวแรกครับ มันจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นตัวพิมพ์เล็กแบบนี้ล่ะ แบบนี้คือตั้งไม่ได้นะครับ ผิดกฎนะครับ ต้องตั้งตัวพิมพ์ใหญ่ข้างหน้าครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือได้แล้วชื่อ เรามาดูนามสกุลกันบ้างนะครับ นามสกุลทุกคนจะเห็นตรงนี้ครับ จะเป็นตัว C ใหญ่นะ ถ้าเราไปใส่ C เล็กก็ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ อะไรแบบนี้เนาะ ทุกคนสังเกตว่าตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอเห็นไหมครับ ทั้งชื่อและนามสกุล ตัวแรกจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ถ้าเรามาใส่ตัว M เล็กแบบนี้ แล้วก็ตัว C ใหญ่แบบนี้ อันนี้คือไม่ได้นะครับ ตัวแรกเราต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ อันนี้คือวิธีการตั้งชื่อนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ อย่างเช่นแบบนี้นะ นี่ อันนี้คือชื่อผมได้แล้วนะครับ ตัวแรกและตัวนามสกุลเนี่ยจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับ ประมาณนี้เลย หรือว่าถ้าใครไม่อยากตั้งชื่อเอง ก็ให้ระบบตั้งให้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ระบบตั้งให้มันจะมีเหมือนกันเลยครับ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ชื่อและนามสกุลจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้คือวิธีการตั้งชื่อง่ายๆนะ ถ้าใครตั้งให้เป็น โอเค ทีเนี้ยเราได้ชื่อแล้วนะครับ โอเคนะครับผม เราได้ชื่อแล้วทีเนี้ยรหัสผ่าน อันนี้รหัสผ่านเราสามารถตั้งเองเลย ก็การตั้งรหัสผ่านเนี่ยก็ขอให้ทุกคนจำรหัสผ่านที่ตัวเองจำได้เท่านั้นนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ทุกคนใส่รหัสผ่านที่ตัวเองจำได้เลยนะ เป็นตัวเลขก็ได้ 6 หลักขึ้นไปนะครับ โอเค เราได้แล้วช่องที่2นะ อันนี้ง่ายนะครับ ส่วนโค้ดลงทะเบียน เราเอามาจากไหน ให้เราทักเพจ GTA Morgan City ไปนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่เพจ GTA Morgan City เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดส่งข้อความไปนะครับผม พิมพ์ไปว่าขอโค้ดนะครับ ปึ๊บ เมื่อเราพิมพ์ขอโค้ด เดี๋ยวระบบมันจะส่งบอทมานะครับ เรียบร้อยครับผม นี่ เพจเขาตอบกลับมาแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็ให้เราอ่านนะครับ ทุกขั้นตอนเนี่ยเขามีเขียนบอกหมดเลย ถ้าเราอ่านนะครับ อย่างเช่น 1 ส่งรูปภาพหน้าต่างขอโค้ดให้แอดมิน หน้าต่างขอโค้ดคือไหน แล้วก็เข้าเกมไป นี่ หน้าต่างขอโค้ดคืออันนี้นะฮะ นี่ แล้วก็แคปไปนะครับ นี่ เราแคปไปยังไงก็ได้ ขอให้แค่แคป หรือว่าถ่ายไปก็ได้นะครับ เอามือถือถ่ายก็ได้นะ ถ้าใครแคปเนี่ยเขาไม่เป็นนะ แล้วก็กลับมาที่ Facebook เหมือนเดิม ส่งหน้าต่างขอโค้ดนะครับ วิธีที่1ปุ๊บ เรียบร้อยส่งไปแล้วนะครับ ส่วนวิธีที่2คืออะไร เขาบอกให้ส่งชื่อในเกมนะครับ สองชื่อในเกม ชื่อในเกมที่เราสมัครไปนะครับ คืออันนี้นะฮะ นี่ที่เรากรอกนะ เรียบร้อย ชื่อในเกมก็3ครับ ส่งเบอร์โทรจริงที่สามารถติดต่อได้ก็คือเบอร์เราเอง เบอร์ในชีวิตจริงเลยครับ ก็ใส่ไปเลยครับ อันนี้คือผม test สอบนะ อันนี้คือเบอร์ของผมแล้วกันนะ ก็กดส่งไปเลยนะครับ ตามนี้เนี่ย เมื่อเราส่งครบตามขั้นตอนแล้วครับ เพจเขาจะส่งโค้ดมาให้นะ เนี่ย ก็ให้เราก๊อปแค่ส่วนโค้ดไปนะครับ นี่ ห้ามก๊อปภาษาไทยไปนะครับ ให้เราก๊อปแค่ส่วนโค้ดไปนะ ถ้าไม่ก๊อปก็พิมพ์ตามก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็กลับมาที่เกมนะครับ ก็ใส่โค้ดลงทะเบียนตรงนี้นี่ อันนี้คือโค้ดที่ผมไอ้นี่ไปนะครับ โค้ดที่ผมขอไปเสร็จแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ สมัครได้เลย เรียบร้อยแล้วเมื่อเราสมัครเสร็จนะครับ ระบบก็จะพาเรามาหน้าเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ พร้อมกรอกชื่อและรหัสผ่านให้เราเลยนะครับ ทันทีนะครับ ก็สำคัญนะครับ รหัสเนี่ยเราต้องจำให้ได้นะ เราอย่าให้ระบบจำให้ ให้เราจำเองว่ารหัสผ่านของเราเนี่ยคืออะไรอย่างเช่นแบบเราเข้าเกมมาใหม่รหัสผ่านคืออะไร เราก็จะสามารถใส่รหัสผ่านที่ถูกต้องได้นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลยครับผม แบบนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกของ PC 2.0 นะครับ ถ้ามีอะไรติดขัดก็สามารถทักเพจ GTA Morgan City มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ